สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับรถของเล่นอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ รถที่เรามาให้ดูนะครับ เป็นรถจากค่าย Tomica อีกแล้วครับ จำได้ไหมครับ Tomica ภายในแดงมีลักษณะพิเศษคืออะไร Tomica ภายในสีแดงนะครับส่วนใหญ่นะครับที่เจอก็จะเป็นรถ Made in Japan ครับผมคันนี้ก็เหมือนเดิมครับเป็นรถ Made in Japan เช่นกัน นะครับคันนี้ตำหนิก็มีรอยถลอกทั่วไปนะครับ กระจกใสครับมีขนแมวบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่ ครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Crown ครับ Made in Japan นะครับ ภายนอกนะครับเป็นรถสีเหลืองทั้งหมดนะครับไฟหน้านะครับ เป็นโครเมียมครับ มีลายคาดข้างรถนะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ มาดูนะครับตัวนี้ประตูนะครับเปิดปิดได้ครับ ภายในสีแดง ครับ ด้านบนนะครับ มีไซเรนนะครับ มาดูรายละเอียดทางด้านล่างกันบ้างนะครับ เป็น Tomica ครับ1987ครับ number 55ครับสเกล 1/63 นะครับ เป็น Toyota Crown ครับ Made in Japan ครับ ครับ ตัวนี้ ท้องสวยมากนะครับแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ สำหรับรายละเอียดรถคันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ